ยิ้มหน่อย อย่ายิ้มหน่อยครับตบมือด้วย ตบมือยังไง เย่โอ้โอ้ เดี๋ยว
ไปลูก เดินเองเลยนะ
เดินไปไหม
เดินเลย
เดินเองเลยใช่ไหมครับ
อ่าเดินมา
น้ำปลาใช่ไหม นี่อันนี้เม็ดข้าวอย่างเม็ดข้าว
ถ่ายได้เฮ้ย บรรยากาศดีเนาะที่นี่
ค่ะ
จะอยู่กลางทุ่งนาเลย
จ้า
เออไปผ่านมา เขาเปิดนานยังครับนี่
เปิดช่วงนั้นเปิดตอนตอนกรกฎาได้เดือนหนึ่งทีนี้โควิดก็เลยปิด
กรกฎา อันนี้เพิ่งเปิดตอนไหน
เพิ่งเปิดได้ประมาณ เดือนหนึ่งหรือสามอาทิตย์นี่จ้ะ
หนึ่ง อ๋อจ้ะ
เพิ่งร้านนี้ทำใหม่ยังไม่ตกแต่งไม่เรียบร้อยเลย
อืม
เพิ่งจะทำเพราะว่าทำตอนนั้นตอนช่วง หว่านข้าวข้าวขึ้นแล้วอ่ะ
จ้ะ
ก็เลย
ตอนนี้ก็จะเกี่ยวแล้วนะ
จ้า
เออ อันนี้อยู่ติดกับไอ้ที่อะไรที่ไดโนเสาร์เขาจะสร้างใช่ไหมครับ
อ่าไดโนเสาร์ไปอีกไกลนิดหนึ่งนะจ๊ะ
สร้างไดโนเสาร์ตรงไหน อีกไกลเนาะ
จ้ะ
เขาเรียกอะไรตรงนั้นนะย
เขาเรียกอ่า
ยารีน่า
อารีนาเขายังทำไม่เสร็จเหมือนกัน
อ๋อจ้ะ เท่าไหร่ครับ สิบบาทจ้ะ อ่ะนับดู ไม่เหลือ เกินนะหรือเกินนะขอบคุณครับ พาเด็กมาเดินเล่น
จ้า
จ้ะ
เพราะว่าจะจะทำต่ออีกตอนเกี่ยวข้าวเสร็จ
อ๋อ ดีจ้ะ
แต่นี่มันทำแค่นี้ก่อน <laughs> ทำอะไรยังไม่ได้
เดี๋ยววันหลังเราจะแวะมากินข้าวเด้อวันนี้ก็ผ่านมา
จ้า มันทำอะไรยังไม่ได้ไง
จ้ะ
ทำยังไม่สวยแล้วเสร็จนาเสร็จอะไรก่อน
ครับผม อ่ะพี่โปเกตเดินเองเลยครับ
อ่าจ้าเอสวัสดี
อ่ะปล่อยปล่อยเลย
เอสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับเออสวัสดีด้วย
ค่ะ อ๋อ
สวัสดีครับ อืม
โอ้แท็กเตอร์โอเค
มาแล้ว
แท็กเตอร์
อืมชอบแท็กเตอร์
ใครใครทำของแกพูดแบบ
นี่มานั่งตรงนี้ก็ได้นั่งได้
จ้ะเออ
ไป
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้ได้แล้วได้แล้วอ่ะ
ที่โทษทีนะเพราะพี่แม่อ่าแม่จำไม่ได้แล้วตอนนั้นเพื่อนน้องลูกสาวแอบมา
จ้ะ อ๋อผมนะ
จ้า
คุ้นๆอยู่นะ <laughs> จ้ะ
จ้าน้องแอปอะคล้ายๆกับเพื่อนลูกสาวเขาเรียนหมออยู่
ครับผมพอดีผมแต่ก่อนก็อยู่โรงพยาบาลแหละ
อ่า ดูคล้ายคล้ายโทษทีนะจ้าดูคล้าย
จ้ะหน้าตาคนสุรินทร์ใกล้ๆกันนะ
ไม่ยอมติดซิป
เกตจะกินวะ
กระดุม
จะกินนะ
มีอาหารตามของมีหลายอย่างเลยเดินตามมาตามก็ได้
จ้ะ กล้วยกล้วยกล้วยอยากกินกล้วยบ่
ช่วยช่วย
กินได้จ้าทานได้แขกทานเลยหยิบเลยจ้า
กินเลยจ้ะ
เจ๊กินไหม
พี่เก๊กินเลย
ทานเลยจ้าไปเยอะๆเลย
จ้ะ
แม่เอาให้นะ
อ่า
ขอบคุณครับพี่เกตอยากกินกล้วย
เอาเลยครับกล้วยเอาเลย
น้ำไหลดู
ตุยตุยตุย
ฮะ
ไอ้นี่หมูกระทะขายเป็นกิโลเหมือนกันนะเริ่มวันนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็น
จ้ะ
หมูกระทะ
บุฟเฟ่ต์เลยได้ทุกอย่างแต่แต่ห่ออันนี้ห่อกลับบ้านชุดกิโลละร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าบาท
ถ้าทานนี้ร้อยเก้าเก้า
อ๋อ
กิโลละร้อยสิบเก้าก็มีมีให้เลือกหลายอย่างทุกอย่าง
อืม จ้ะ
ผักน้ำจิ้มซื้อซื้อเองอย่างนี้นะ
หมูกระทะกิน
อืม
แม่ก็ทำน้ำจิ้มขายเอง
พี่เกตอย่ากรวดอุณหภูมิมันนะ เพราะมันไม่ได้เสียบลูก
เขาไม่ได้เสียบปลั๊กลูกไม่เสียบปลั๊ก อ่ะอ่ะกล้วยกล้วย จะกินต้องมานั่งนะถ้าจะกินต้องนั่งนะ
มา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 ทางนี้